โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ไม่เอาเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวไปด้วยกันเดี๋ยวไปด้วย
ไปไหนนะพี่เดี๋ยวผมไปตมแล้ว
ฮะ
ค่อยมาโพลพวกนี้
โอ้โห โหเวลานี้น่าจะโดนอ่ะ
ใช่พี่เมื่อกี้หน้าสองแม่งขับวน
ชี้คนนอกครับ
มาแล้วมาแล้ว
ชอบคนนี้ได้หรือเปล่า
สมุนพี่นั่งหนัก
อ้าว
เป็นใคร ถ้าในความจริง สองเรามีอันห่างไกล
ใครบ่นอะไร
เหมือน
พอมากครับพอมาก
ด้วยความรักนั้น
น่าจะไปเดอะไวนะไปเสียงขนาดนี้
หนูชอบอะอยากฟังดิว พี่มาร้องใกล้ๆหน่อย หนูอยากฟัง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอารักแรกพบพี่รักแรกพบ
เอาเมื่อกี้สมหวังอ่ะ
อะไรอะ หัวใจขอสารภาพ สุดโทรศัพท์ รักฉันก็
พี่กระเป๋าอะไรอะ
น้อยใจ กระเป๋าเหรอครับ
ใช่
1031ครับ ขอร้องจะทำร้ายใจ ด้วยการหนีไปห่างกัน
ให้อะไรดีวะ
เขินเขินพอแล้ว
เอารักแรกพบพี่รักแรกพบอะ ผมชอบรักแรกพบอะ
โอ้หยุดไหมอ่ะ
ตั้งแต่กูมาที่นี่กูไม่เคยเลือดเต็ม
หยุดทำไมอ่ะ
เคนดูสภาพกูกระเพกแล้วเนี่ย กูโดนโจรหมัดเดียวตายแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
เป็นอย่างไร รักเธอใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้น หัวใจรู้สึกเอง ชัดเจนว่าทุกสิ่ง เกิดขึ้นจริงใช่ฝันไป ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริง ไปแล้วบาย
พอครับพอ
พอมากเลยนะ
อยากฟังสมหวังอ่ะ
พอมากเลยพี่ มีสมหวังด้วยเหรออยากฟัง
เนี่ยร้องเพลงสมหวังอ่ะ บอกลูกแป้งอ่ะ ขอเพลงสมหวังอ่ะ
พี่ดูแบนร้องเพลงสมหวังให้ฟังหน่อย
เพลงสมหวังเพลงไหนอ่ะ
ร้องเพลงสมหวังให้หนูฟังหน่อยนะ
เพลงอะไรสมหวังอ่ะ ว่าสมหวังไหนอ่ะต้องโซโหอ่ะโซโหร้องสมหวังให้ฟังหน่อย
พี่ผมยังไม่ได้เก็บปูนเลยอ่ะ
โอ้ เพลงอะไรสมหวัง พรุ่งนี้ค่อยร้องได้ไหมอ่ะ
เพลงเมื่อกี้ไง
ไหมไม่รู้ว่าจะเจอพี่ตอนไหน
เพลงเมื่อกี้ก็ได้ที่ร้องไม่จบอ่ะ
ทีน่ะ
เพลงที่ร้องไม่จบอ่ะลูกแปง
หาตัวไม่ยากเอาเบอร์มา
<laughs>
ร้องหาไม่ยากเพราะซิตี้มันกว้างนะ
ผมอยู่แค่ไม่กี่มุมฮะมีมุมหลังเสานี้ แล้วก็บนเรือ
แต่หนูอยากฟังตอนนี้
เฮ้ยใครก็ได้หาเพลงสมหวังให้หน่อยดิ
ไม่เพลงที่มึงร้องอ่ะอันนั้นอ่ะเพลงอะไรนะ
ไม่
อ๋อ
ที่ร้องไม่จบอ่ะ
อ๋อถ้านายแน่จริงนายก็วอยเอกับเราดิ
อย่างวะ
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ เพลงอะไรนะเคน
เพลงที่พี่ร้องเมื่อกี้พี่ที่เป็นแบบลูกทุ่งอ่ะ
เออ ใช่สมหวังปะวะ
ไม่รู้ว่ะพี่
เต็มตัวเล่า สมมีดอ่ะมีเอาปะ
อะไรนะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร อะไรเหรอ
หนูหนัก10 โลเองเหรอ อ๋อ เดี๋ยวขอลองแบบ boxing นะ ขอลองนะ ขอซ้อมหน่อย
พี่ร้องแบบ boxing เลย
สวัสดีครับหวานใจ ไม่ได้เหรอ อันนี้เมาใช่ไหม
พี่แบบต้องลมเยอะๆหน่อยพี่
อะไรอ่ะสวยจัง
เลนไรครับเลนไร
มันแดงครึ่งหนึ่งดำครึ่งหนึ่ง
สวยจริงพี่ชาย
ขอดูหน่อย
ขอชมหน่อย
พี่ทำท่ายังก็จะต่อยเขาอะ
โอเคนะ
อันนี้แก๊งอะไรกันนะครับ
ไม่มีแกงครับ
อืม
เดี๋ยวมาแป๊บนึงได้ไหม
กระดิกกระดิกด้วย
ขอ2 นาที
ไปไหน
ไปเปลี่ยนชุด
นะ
โซ่3D
ใช่ใช่โซ่3D ครับ ดิบด้วย
แล้วโซ่บนคอพี่ดูแปลงไปไหนอะที่มันกระดิก
ทำไมอ่ะเปลี่ยนทำไมอ่ะชุดอ่ะ
มันเด็กน้อยเกินไปชุดเนี้ยทำไมอ่ะ
มาด้วย
มาครับมาเราจะไปพักกี่โมง
ไม่รู้ว่าพี่จะมาแบกที่ไหน
เปลี่ยนที่ร้าน
พี่500 โลเต็มไม่อีกนานหรือเปล่า
500 โลเหรอ ก็ประมาณ3-4 พันเศษปะเพราะเต็มตัวมัน300
ไม่โจรป่ะน่ะมันโจรเลย
น่าจะโจรนะ
โหตกใจหมดเลยอ่ะ
โอ้ผ่านเลยผ่านมาเขาผ่านเลยผ่านมาเออเออฮาวเออเออขอกดเงินก่อนนะไม่อยากกดแลนเขียว
ขนาดโอเวอร์เขายังไม่กล้ากดแลนเขียวเลยด่ะแล้วแก๊งเราไปจกปูนคอกหมูได้ไงวะ
พี่จะใส่สูทไปทำงานอ่ะนะ
ถูก เดี๋ยวโดนปล้นเนี่ย
เขาป้อนหนูไม่ได้ป้อนพี่หรอก
หึ ก็ลองปล้นเราดูดิ
เย้ เปลี่ยนไปเซ็กซี่ก็โดนแทงตายจริง เดี๋ยวค่อยแบบหาแบบพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยแบบ ไอ้นี่ เออไม่น่าขอดูสูตรคนนั้นเลยว่ะ มันอาจจะเป็นเพราะหนูไปขอดูสูตรคนนั้นก็ได้นะ ตายหมดเลยหายเกลี้ยง
เอาน้ำร้องหายหมดเลยอ่ะ
ดีแล้ว เสร็จแล้วเราจะทำงานไง
มันก็ ไม่มีคนร้องเพลงให้ฟังไง
อืมเราก็ลองดิ เราก็ลองไง
หนูร้องไม่เพราะ
พอครับพอ
ไม่เพราะ
ขอนั่งด้วยได้ไหมครับกลัวโดนปล้น
ได้ครับได้
โอเคครับ